อีกเรื่องที่ผมไม่เคยพูดเหมือนกันว่าที่สงสัยว่าเอ๊ะ
อืม
อาการป่วยทุกคนสงสัย
เออ
มันก็มีรู้มาแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไอสาเหตุต้นเหตุมันคืออะไรโอเคผมเป็นโรคไมเกรนแต่เด็กใช่ไหมฮะที่บอกว่าเป็น
อืม
hyperventilation syndrome
ค่ะ
แล้วก็หายไปแล้ว
เออ
แต่แค่ผมไม่เคยไป research ดู ว่าอ้าวโรคนี้มันสามารถทำให้หัวใจวายได้
อ๋อ
ไมเกรนถ้ามันถึงความเครียดในขั้นสุดของมันที่แบบหนักๆลองไป search ดูก็ได้ผมก็เลยอ๋อมานั่งย้อนว่าพอดีมันความจำมันกลับมาได้พอดีอันนี้ไม่ได้ว่าปิดข่าวเลยมันเพิ่งกลับมาสัก น่าจะเดือน2เดือน
อืม
ว่าวันนั้นมันเกิดเหตุได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วพอดีมันก็มีความจำบางอย่างที่กลับมาว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไอ้ที่ flashback ก็คือผมก็ยังคิดว่าฝันไปเองหรือคิดไปเองหรือเปล่า
อืม
ก็ถามทุกคนที่สนิทรู้จักก็จะมีบางคนที่รู้ว่าผมไประบายความรู้สึกกับเขา
อ๋อ
เอาเครื่องกระตุ้นหัวใจผมมันเพิ่งทำงานไปเมื่อสัก อีกทีหนึ่งแล้วผมเพิ่งมานั่งย้อนตั้งแต่ป่วยจนครั้งแรกทุกอย่างมันเป็นนี่หมดเลย
อ๋อ
คือไอเหตุการณ์ที่ทำให้เครื่องทำงาน เป็นเหตุการณ์จาก สถานการณ์เดียวกันแต่คนละวันหมายถึงว่า
อืม
ประโยคที่หูได้ฟังตอนนั้น มันคือประโยคจากบุคคลเดียวกันพูดเหมือนกันหมดเลย